อ่ะทีนี้ก่อนเฉลยเราพูดถึงความตั้งใจก่อนใครใส่พลังใจลงไปในข้อสอบเนี้ยเวลาทำอ่ะ เยอะเดี๋ยว เอาเอาเต็มอ่ะอยากได้คะแนนเยอะๆแบบแล้วถ้าได้คะแนนน้อยมาเครียดแบบเครียดแบบประมาณว่า เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ มีใครเป็นไงบ้างใส่พลังใจลงไปเยอะครับเหมือนกับคิดว่าเนี่ยเป็นเป็นการสอบจริงๆเลยอ่ะ มีใครเป็นอย่างนั้นบ้าง ถ้าใครหลอกตัวเองได้แบบนั้นนะ สุดยอดครับ คือพี่คิดว่าส่วนใหญ่ผมคิดว่าชิวๆยิ่งเป็นช่วงสงกรานต์ด้วยนะ กูก็ทำไปตามหน้าที่ของกูนะไม่เป็นไรก็ข้ามไปช่างมันนึงคะแนนเดี๋ยวมันก็ดีไปเดี๋ยวชุดต่อไปกูซวย มันจะไม่ขึ้นนะไม่พัฒนาอะไรอย่างนี้ไหมถ้าเป็นแบบนี้นะครับเวลาผิดซีเรียสไหม อาจจะแค่คันๆไม่รู้สึกว่าเจ็บ เธอว่าความรู้สึกแบบไหนจำติดสมองมากกว่ากัน ส่วนใหญ่จะเป็นหลังสอบเสร็จอะสอบจริงๆที่โรงเรียนอะ แล้วแบบออกมาจากห้องปุ๊บคุยกับเพื่อนหน้าห้อง เฮ้ย แล้วมันก็จะแบบ แม่งเอ้ยไม่น่าเลยกู ความรู้สึกนี้แม่งเป็นไงครับผ่านไปปีนึงยังจำได้เลยอ่ะ เกิดครั้งเดียวจำได้แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกแบบทำการบ้านทำการบ้านแบบลอกลอกลอกเพื่อนมาถึงตอนเช้าลอกส่งไปอาจารย์ตรวจกลับมาผิดรู้สึกไง เฉยเฉยไม่รู้สึกอะไรด้วยซ้ำใช่ไหม แล้วจุดที่ผิดในการบ้านจำไหมครับ อ่าสมองจำเฉพาะสิ่งที่มีความรู้สึกอารมณ์เข้าไปผูกติดอยู่ นั้นถ้าเราไม่มีเอาถ้าเราไม่หลอกตัวเองว่าเนี่ยคือการสอบจริงแล้วเราไม่ใส่ใจลงไปเยอะๆเนี่ยผิดไม่รู้สึกเจ็บพอไม่รู้สึกเจ็บมันก็ไม่รู้สึกจำใช่ไหมครับฉะนั้น ยังเหลือเวลาอีกอีกหลายฉบับนะที่เราจะต้องใส่ใจคิดว่าเนี่ยมันคือการสอบจริงเลยแล้วเราก็จะหลอกตัวเองสำเร็จแล้วเวลาผิดปุ๊บทุกคนต้องไม่ไม่น่าเลย อะไรอย่างเงี้ยมันได้อย่างนี้เลย แล้วเราจะจำครับเราจะจำ แต่ ต้องหลอกให้เนียนๆนะไม่ใช่แบบ มันมีระดับความคิดกับความรู้สึก บางคนหลอกตัวเองแค่ระดับความคิดแต่ความรู้สึกไม่ได้ไปด้วยนึกออกไหมคิดเอาอ่ะคิดคิดคิดหลอกตัวเองไปว่าเอ้ยนี่คือการสอบจริงจริงๆมันไม่ใช่การสอบจริงอ่ะเราต้องหลอกว่าเป็นการสอบจริง ต้องบิ้วบิ้วมันขึ้นมาถึงความรู้สึกอ่ะว่าเนี่ยมันคือการสอบจริง สมมติตอนนั่งทำกลับบ้านไปทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มเวลาสอบหกสิบนาที การสอบทำอะไรบ้างห้ามเวลาเวลาสอบจริงๆทำอะไรบ้างครับห้ามใช้เครื่องคิดเลขห้ามพูดคุยห้ามกินขนมห้ามลุกเดิน ทำให้เหมือนเลย แม่เรียก เอ้ยไปล้างจานให้หน่อย ไม่สนใจ กำลังทดสอบอยู่อ่าอะไรอย่างนี้ง่ายห้ามลุกเดินห้ามกินขนมกินน้ำได้ ห้ามใช้ เครื่องคิดเลขนาฬิกาดูได้อืมไม่ต้องแต่งชุดนักเรียนนะครับเวอร์เวอร์อันนั้นเวอร์ บางคนบอกว่าไม่เหมือนจริงกูชุดนักเรียนเลยแม่ตั้งเข็มขัด แม่งงเลยแต่งชุดนักเรียนตอนหนึ่งทุ่มทำข้อสอบนะ อ่ะเรามาเริ่มกันนะครับกันนะครับเดี๋ยวเรากลับไปฝึกที่บ้านเอาไว้ได้อย่างนี้นะ ข้อหนึ่งข้อนี้อาจจะยากนิดนึงนะ เราต้องใช้เรื่องฟิสิกส์มาเกี่ยวนิดนึงพลังงานจลน์นะครับ E K ใช่ไหมเท่ากับอะไรครับหนึ่งส่วน สอง เอ็ม วี กำลังสองใช่ไหมครับตัวนี้สิ่งที่ส่งผลต่อพลังงานจลน์เนี่ยคืออุณหภูมินะ อุณหภูมิยิ่งสูงโมเลกุลก๊าซยิ่งมีพลังงานจลน์สูงก็จะวิ่งเร็วถูกไหมเพราะมวลมันคงที่ โมเลกุลก๊าซมันมันขึ้นไหมมันมันเท่าเดิมใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นความเร็วจะมากขึ้นนั้นได้นะ เมื่ออนุภาคก๊าซมีความเร็วมากขึ้นจะอยู่ห่างกันมากขึ้นอันนี้ ที่ความดันคงที่ เราต้องรู้จักความดันความดันคืออะไรครับเรียนมาแล้วในฟิสิกส์ P เท่ากับ F ส่วน A นะ อ่ะความดันคงที่ก็ถือว่าเป็นคงที่ พอโมเลกุลก๊าซวิ่งเร็วมากขึ้นมันจะอยู่ห่างกันมากขึ้นอันนี้อธิบายยังไงครับ สังเกตง่ายๆเอาลูกโป่งไปโดนไฟอ่ะเป็นไงครับ ทำไมแตกอ่ะ ก๊าซมันทำไม มันขยายตัวเพราะอุณหภูมิสูงขึ้นการที่ก๊าซมันขยายตัวแปลว่ามันอยู่โมเลกุลมันอยู่ห่างกันมากขึ้นไหม ใช่ไหมครับงั้นข้อนี้ถูก เมื่ออุณหภูมิของก๊าซมีความเร็วมากขึ้นความดันจะมากขึ้น ที่ปริมาตรคงที่มันคล้ายๆกันคือถ้าความดันคงที่อุณหภูมิสูงขึ้นระยะห่างหรือปริมาตรจะเพิ่มขึ้นเอง แต่ถ้าปริมาตรคงที่มันก็ไปเพิ่มที่อะไรแทน ความดันเหมือนกระป๋องสเปรย์อ่ะ ห้ามโยนเข้ากองไฟเพราะว่าอะไรครับ กระป๋องมัน fix ปริมาตรใช่ไหมพอเราโดนโดนไฟปุ๊บเป็นไงก๊าซในนั้นมันก็ขยายตัวแต่มันขยายไม่ได้มันก็เลยเพิ่มความดันความดันมากกว่าความแข็งแรงของกระป๋องเมื่อไหร่กระป๋องก็ฉีกก็ระเบิดใช่ไหมครับงั้นสองกับสามเนี่ย ในทิศทางเดียวกันเพียงแต่สลับตัวแปรกันเฉยๆ เมื่ออนุภาคความเร็วสูงขึ้นจะชนกันเองถี่ขึ้นอันแน่นอนวิ่งมันต้องชนถี่กว่าเดินถูกไหมครับ ความแรงต้องเป็นไงครับ เออเพราะว่าวิ่งเร็วขึ้น แรงต้องมากขึ้นอยู่แล้วเนาะความดันถึงจะมากขึ้นได้ ต้องแรงขึ้นครับ คิดง่ายๆเหมือนเราเดินชนเพื่อนกับวิ่งชนเพื่อนอย่างไรเจ็บกว่ากันครับอย่างนั้นเลยแบบเดียวกันนะครับ แล้วที่พูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดก็จะมาตอบข้อสองด้วยครับว่าทำไมกระป๋องสเปรย์ถึงห้ามโยนเข้า เปลวไฟครับสัญลักษณ์นี้จะอยู่ที่ข้างกระป๋องสเปรย์เกือบทุกๆชนิดเลย เพราะอะไรครับ เอาจากท่อเมื่อกี้มาตอบได้เลย เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นตื้อๆเหลือสองช้อย นะเพราะปริมาตรมัน fix ไว้นะก็ต้องตอบข้อสามความดันเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ระเบิดครับเมื่อไหร่จะรั่วระเบิด เมื่อมันเอาชนะ แรงยึดเหนี่ยวระหว่าง โมเลกุลโลหะที่ทำกระป๋องนั้นได้เนาะ อ่ะพูดถึงกระป๋องแล้วเนี่ยก็ เพิ่มความรู้รอบตัวนิดนึง เคยเห็นอาหารกระป๋องไหมครับปลากระป๋องลิ้นจี่กระป๋องเงาะกระป๋อง ลักษณะกระป๋องเป็นไง กระป๋องจะเป็นไงครับ มันจะกลมแล้วขอบเป็นไงครับขอบจะนูนๆขอบขอบนิดนึงใช่ไหม ตรงนี้จะมีขอบนูนๆขึ้นมานิดนึงใช่ไหมครับเนี่ยใช่ไหมแต่กระป๋องน้ำอัดลมเป็นไงครับ มันจะมันจะมันจะเหลี่ยมก่อนแล้วก็มาอย่างนี้ถูกไหม แล้วก็ก้นจะเป็นอย่างนี้ถูกไหม เนี่ยจะเป็นกระป๋องน้ำอัดลม ทำไมเขาไม่ทำกระป๋องน้ำอัดลมเหมือนกระป๋องเนี่ย กระป๋องอันนี้ทำจากอะไรครับ ดีบุกเหล็กเคลือบดีบุกนะเพราะถ้าเอาเหล็กมาทำอะไรไม่เคลือบดีบุกพวกความเป็นกรดเป็นเบสในอาหารมันก็กัดก่อนใช่ไหมแต่กระป๋องนี้ทำจากอะไร ดีบุกปะ เอออลูมิเนียมใช่ เฮ้ยอลูมิเนียมมันแข็งแรง กว่าเหล็กไหม เหล็กแข็งแรงกว่า แล้วรูปทรงทำไมถึงเป็นอย่างนี้มีใครรู้บ้าง อันนี้เสริมความรู้รอบตัวให้
เขาดีไซน์ออกมา
เขาดีไซน์มาความสวย เฮ้ยจริงเหรอวะต้นทุนผลิตแม่งโคตรสูงเลยนะอย่างนี้สูงกว่าอย่างนี้ตั้งเยอะอย่างนี้แค่ ฝากับเล่นรอบหมุนม้วนม้วนม้วนเป็นกลมๆก็ประกอบได้แล้วอย่างนี้ต้องมาปั๊ม คำขอบนะ
ปากก็พี่เวลาดื่มปากมันได้ชนกับสันนี้พอดีได้รู้สึกนุ่มลึกไง
อ๋อ เวลาดูรู้สึกปากกับสัมผัสรสสัมผัสมันนุ่มลึกผมมีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการล้ำเลิศมากเฮ้ยพี่ก็เคยคิดอย่างนั้นนะเว้ย แต่ตอนนี้เลิกคิดไปแล้ว
แก๊ส
<laughs> คืออันนี้บางคนบอกวางซ้อนอย่างที่วางซ้อนมันอันนี้พอดีกับตรงนี้เลยเฮ้ยอันนี้ก็พอดีว่ะ <laughs> ไม่เกี่ยว จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ารูปทรงนี้นะครับ บริเวณรอยต่อตรงเนี้ย มันรับ มันรับแรงแรงดันภายในกระป๋องไม่ได้ อันนี้มีอัดความดันไหมครับ ง้อกระป๋องอัดความดัน คือเปิดมาซ่าทุกหยดอ่ะไม่มีใช่ไหม ปลากระป๋องก็ไม่มีซ่าใช่ไหมอันนี้น้ำอัดลมส่วนใหญ่ใช่ไหมครับมันอัดความดันลงไปไง น้ำอัดลมมันต้องอัดลงไปความดันมากกว่าบรรยากาศถ้าทำแบบนี้เนี่ยเวลากระเทือน ถ้าเกิดพี่ซื้อเป๊ปซี่มาเขย่าปุ๊บปุ๊บอ่ะน้องเปิด กล้าเปิดไหมครับ อ่าไม่กล้าใช่ไหมเพราะว่าแรงดันมันสูงอ่ะ แล้วถ้าเป็นกระป๋องเนี้ยแล้วเวลาอ่ะสมมติเป๊ปซี่ใส่ลังขึ้นรถบรรทุกถนนเมืองไทยโคตรดีเลยเรียบมาก กึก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 วิ่งไปได้โลนึงแม่งเขย่าทั้งทั้งรถบรรทุกอ่ะถ้าไปบอกอย่างนี้ไหมครับ ระเบิดมันหมดแล้วมันทนไม่ไหว ตรงรอยมุมนี้ครับรอยมนโค้งเนี่ยมันช่วยลดแรงดัน แก๊สธรรมชาติ ที่เขาเก็บอะถังรูปทรงอะไรครับ เคยดูในตามโรง